ครับพบกับมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้จะพามา ชมมันขี้หนูนะครับ แกงไก่ใส่มันขี้หนู ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุง แล้วก็แวะทานข้าวเช้านะครับ ก็มีข้าวราดแกงไก่ใส่มันขี้หนูนะครับ มาดูกันว่ามันขี้หนูเป็นยังไง ถ้าใครยังไม่เคยทานแกงไก่แบบนี้
โอ้ ต้องต้องต้องนะ
ไอ้นี่มันขี้หนูป่ะ
ใช่ใช่มันขี้หนู
เรียกอะไรนะ มันขี้หนู
มันขี้หนู
อืม
เอามาขูด
ครับ ก็ให้รสชาติที่แตกต่างออกไปครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยทานเนี่ย เดี๋ยวผมผ่าให้ดูครับว่าข้างในเป็นไง ก็เป็นเนื้อแบบมันๆนะครับ เป็น เป็นเนื้อมันทั่วไป แต่ว่า ด้วยหัวขนาดเล็กเนี่ย ก็เลยเรียกขี้หนู แล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ ทานกับแกงเนี่ยอร่อยเลยครับ
โต๊ะที่ว่าเราลงไปแล้วก็จะทำอะไรเข้าใจไหม แต่เมื่อเราไม่